ครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้ฟังก์ชันในส่วนของ Descale ที่มาพร้อมกับตัวเครื่อง Hydro Pro ตัวนี้นะครับผมเราจะไปที่ ในรูปฟันเฟืองตรงนี้ขวาบนหรือที่เราเรียกกันว่า Setting นะครับพอเรากดเข้ามาจะมีเมนูให้เราเลือกนะครับผมให้เราเลือกไปที่ Descale Cycle นะครับ กดเข้าไป1ทีนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะบอกให้เราเติม 50% นะครับตัวนี้คือเราจะใช้กับในกรณีที่ว่าเราเติมเป็น vinegar หรือที่เราเรียกกันว่าน้ำส้มสายชูนะครับเข้าไปทดแทนสำหรับตัวน้ำยานะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็นน้ำยานะครับก็คือถ้าเป็นน้ำยา Descale ตัวนี้นะครับจะมี label ระบุอยู่ที่ข้างหน้าเครื่องว่าเราควรจะเติมน้ำยาอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์หรือกี่ ml ต่อภาชนะของเรานะครับหรือว่าต่อปริมาณน้ำที่เราใช้ทั้งหมด นะครับผมเมื่อเราเติมตัว Descaler ของเราลงไปแล้วนะครับให้เรากด start ได้เลยนะครับ ตัวเครื่องจะทำงานทำการ descale นะครับซึ่งตัวอุณหภูมิในเนี้ยในตัวถังนะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับ จะมี percentage บอกเรานะครับ เมื่อ percentage ตรงนี้ครับวิ่งครบ100นะครับตัวเครื่องก็จะเป็นการทำ descale ได้เสร็จสมบูรณ์ครับผม ครับผมก็หลังจากที่ตัวเครื่องเนี่ยครับทำการ descale cycle จบแล้วนะครับเครื่องก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ นะครับให้เรากด finish ได้เลย นะครับผมเครื่องก็จะกลับมาเข้าสู่หน้า setting ถ้าจะใช้งานเครื่องต่อเราสามารถกดถอยหลังแล้วเข้าเป็นโหมด Sous Vide Toolbox หรือจะเป็น manual cycle หรือจะเป็นสูตรที่เราตั้งไว้ก็ได้เช่นกันนะครับผม สำหรับเครื่องที่ไม่มีในส่วนของฟังก์ชัน Descaler เหมือนตัว Hydro Pro ตัวนี้นะครับอย่างเช่นตัว Anova ตัวนี้เป็นต้นนะครับ อย่างเช่นตัว Anova ตัวนี้เป็นต้นนะครับหลักๆคือให้เราตั้งอุณหภูมิตัวเครื่องเนี่ยเครื่องซูวีเนี่ยอยู่ที่ 62 องศา นะครับเติมตัวน้ำยา Descaler ลงไปตามปริมาณที่ต้องใช้นะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เป็นระยะเวลา 2-3 ชั่วโมงนะครับคราบตะกรันที่เกาะอยู่รอบๆตัวเครื่องเนี่ยจะหลุดออกหมดนะครับทำอย่างนี้กับเครื่องทุกประเภทกับเครื่องซูวีทุกรุ่นได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็น Hydro Pro เขาจะมีในส่วนของฟังก์ชัน เขาจะมีการคำนวณให้เราแล้วก็ไม่ต้องตั้งอุณหภูมิเองไม่ต้องมากำหนดเวลา ตัวเครื่อง ถ้ามีการใช้งานทุกวันผมแนะนำให้ทำความสะอาด อย่างน้อยเดือนละ 2-3 ครั้ง นะครับผมด้วยน้ำยา Descale ของทางบริษัทนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาดูแลคราบตะกรันไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเครื่องนะครับให้ตัวเครื่องไม่ต้องทำงานหนักมากเกินไปนะครับผมแล้วก็ ตัวเครื่องก็จะอายุใช้งานได้ยาวขึ้นครับ โอเคครับผมส่วนถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางบริษัทของเราได้ตลอดเวลานะครับ